เอาสู้ได้ลุยเอาส่งแต่แขนมาไม่ต้องหน้าไม่ต้องมานะเว้ย
เจ้าตากมาแล้ว
อ่าพระเจ้าตากมาแล้วเว้ย
เออ
ตายแต่ของกูพังเลยเหี้ย
มาได้สวนมาแล้ว
เฮ้ย
ของหักหมดเลยนะไปเก็บ
เอ้ย
นี่ นี่
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวกระเด็นไกล
ทะลุจอทะลุจอ
ไม่ตายขาออก
เหี้ย
ไอตัวนี้มันโหด เอากลับไปแดก
เย็ด เย็ด
โอ้ยโหดสัตว์
วิวิวิ
ไอ้เหี้ยนี่โหดสัตว์แทงมา
แข่งว้าลอยเลย
แทงมาเอา
เอาเก็บเก็บเก็บ
เอาปากดูดจะได้ดูดมา
เอาเอาไปให้ตากับยายตัวหนึ่งได้ไหมพี่
เอาช้างมาแลกมา
ช้างไม่ได้นะช้างไม่ได้นะ
ตากยายครับตากยาย
อ่าไปให้ฉันได้อยู่
รับรองปีนี้อดได้โบนัสกันเป็นแถวมันเล่นกับตายายเนี่ย
ของเล่นมาทุกวันเลยเนี่ย